เนี่ยมันวิวสวยวิวสวยไง
เหมือนมาบ่อยนะแถวเนี้ย
มาบ่อยมาบ่อยแถวนี้กะลิแถวนี้แถวนี้ปั๊บปั๊บเยอะ
<laughs> มาบ่อย <laughs> โอ้โห
เองนับก่อนดิเดี๋ยวพี่อัพ
อ่ะสามสอง หนึ่ง โอเค
เปิด channel เลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอยู่ผม sin อีกแล้วครับ จากช่อง maoukuma ครับตอนนี้เราอยู่กับ นี่พี่บอลครับ ใครรู้จักบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
GSM Gamer ครับ
นะครับผม
อ่า หลายคนอาจจะรู้จักแหละเล่น GTA แซน ฮัลโหลครับพี่โอ้โหชุดสวยจังนี่ใครเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นแฟนคลับ
<laughs> อ่า
มาตอนนี้เราจะมาสอนน้องศิลป์เล่นกันนะครับเซิร์ฟ
ครับ
CIT2 เป็นเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟอันดับหนึ่งของ MTA นะฮะปกติ
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่จะเล่น SAMP กันใช่ไหมแซมกันจะ เซิร์ฟนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรก
ไม่ปกติเคยเล่น GTA ออนไลน์ไหมครับ
เคยเล่นเล่นเซิร์ฟไทยแต่ว่า นะ
MTA ปะ
น่าจะใช่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพี่พาไป สอนพื้นฐานก่อนตอนนี้
อ่าครับ
น้องสินเข้ามาในเซิร์ฟแล้วใช่ไหมตอนนี้จะเป็นน้องสินเป็นตำรวจเริ่มแรกมันจะให้เราเลือกว่าเป็นตำรวจโจรกับชาวบ้าน
อ่า ครับ ครับผม
เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันเป็นแนว roleplay ครับใช้ชีวิตเหมือนชีวิตจริงนะเหมือนชีวิตจริงของเราเลย
อ่า
สำหรับ Channel GM ก็รู้กันดีว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้บ่อยนะครับ
ครับใครที่ดูช่องพี่ใช่ไหมจะรู้
ใช่ใช่แต่น้องสินนี่ยังอ่านไม่รู้เดี๋ยวขอแนะนำคนใน
อ่า
Channel น้องสินก่อน
อ่า
เฮ้ยพูดชื่อยากเรียกกูว่าดีไหมเนี่ยชื่อ
sin เรียก sin ดีกว่า sin
<laughs> sin โอเคโอเค
sin
เดี๋ยวพี่พาไปทางชายหาด
โอ้
เนี่ยมันวิวสวยวิวสวยไง
เหมือนมาบ่อยนะแถวเนี้ย
มาบ่อยมาบ่อยแถวนี้กะลิแถวนี้แถวนี้ปั๊บปั๊บเยอะ
<laughs> มาบ่อย <laughs> โอ้โห
ลงเลย
มาบ่อยเลย
เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวพี่สอนพื้นฐานก่อน
โอ้โอ้
พื้นฐานคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เรื่อยๆครับแต่
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเป็นโจรเนี่ยแล้วเราติดดาวเนี่ยครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยน
อ่าครับ
เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นนอกจากดาวเราจะหายและโจรนะครับโจรจะสามารถยิงตำรวจได้ก่อนเลยแต่ตำรวจ
อ๋อ อ่า แล้วตำรวจนี่ติดดาวไหมครับ
ไม่ติดดาวครับชนใครค่ะตำรวจไม่สามารถยิงใครได้เลยนอกจากผู้เล่นคนนั้นจะเป็นโจรแล้วติดดาวครับ
<laughs> อ่า อ่านี่พระ
ส่วนผู้เล่นชื่อเหลืองๆเนี่ยชื่อเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าชาวบ้านส่วนพี่สีม่วงๆเนี่ย
อ่า อ่าแสบตา
เป็น <laughs> ไม่ใช่เป็นอาเบะนะเป็นโจรนอกกฎหมายที่สามารถยิงโจรสีม่วงด้วยกันได้โจรสีม่วงสามารถยิงโจรสีม่วงด้วยกันได้ครับในแผนที่เนี่ยลองดูใน
ไหนอะ <laughs> อ๋อ
GPS นะมันจะมีสีเหลืองสีฟ้า
โอเค
สีม่วง สีแดงนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
สีม่วงนี่อะไรนะพี่ สีม่วง
โจรนอกกฎหมายครับ ยิงกันเองได้ครับ โจรกับโจรยิงกันได้
อ๋อ
ปกติโจรยิงกันไม่ได้
อ๋อ
ปกติจะเป็นแดงกับฟ้ายิงกันประมาณนี้
โอเคแดงกับฟ้า
ฟ้าไม่ใช่ฟ้าไม่สามารถยิงแดงได้เลย นอกจากเนี่ย นอกจากแดงมันจะสีแดงเนี่ย นอกจากแดงมันจะเป็นเนี่ยมีเลขหนึ่งวงเล็บอยู่ครับ เราสามารถใช้กระบองทุบได้เลยฮะ
อ๋อ
เนี่ยกระบองทุบสี่ทีก็จะจับมัน
อ่า อ่าอ่าอ่าสี่ที <laughs> สี่ที
ยิงที่ ให้โดนให้โดนให้โดน ทุบรัวๆทุบไปรัวไปเลยฮะ
อ่า
อย่างนั้นแหละ จะมีทดสอบให้เรานะ เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้มันจะเป็นมันเขียนว่าเนี่ย
อ้าว
unfed by MAOKUMA ใช่ไหมฮะ ก็ลองลากขึ้นรถดู
โดนจับ ลาก
ใช่
ลากไงอะ
เราจะไปไหน ลองเดินไปไหน ลองสินลองเดินไปนู่นนู่น ลองเดินไปที่อื่นอ่ะ โจรมันก็จะตาม sin ไปเห็นไหม
อ๋อเบ๊เป็นเบ๊
มา ใช่ใช่ใช่แต่มันจะมีวิบอกข้างบนบนหัว
<laughs> พายเป็นเบ๊
มันจะมีวินาทีบอกข้างบนเห็นไหม
อ๋อ
บนสุดเลยครับ บนสุดบนหน้าจอเลย บอกว่าเราต้องไปส่งไอ้โจรคนเนี้ยก่อนที่มันจะหนีเราไป เนี่ย sin ใช้รถพี่
อ๋อ
มันจะมีใน minimap ครับ GPS ด้านล่างซ้ายจะเป็นรูป
รูป
ฟ้าฟ้าหวอฟ้าฟ้า
หวอเออ
ใช่ใช่ให้เราไปส่งแล้วเราจะได้เงินนะนี่คือหน้าที่ของโจรไอ้หน้าที่ของตำรวจ
อ่า
ถ้าเกิดหนึ่งดาวอ่ะเราไม่สามารถยิงจับตายมันได้หนึ่งดาวนี่คือยังแบบเป็นแบบโจรกระจอกอะไรเงี้ยเราต้องใช้กระบองทุบเอา
คน
แต่ถ้าเกิดสองดาวเนี่ย
อ๋อ
เราสามารถยิงมันได้ครับ แต่ที่จริงหนึ่งดาวมีข้อยกเว้นนะสามารถจับตายได้ก็คือมันยิงสวนเรามาแค่นั้นเองครับ
งั้นเราก็ตายด้วยดิ
ใช่ครับเราตายเลยครับ เราเป็น
<laughs>
ก็จับก่อนครับ จับคิมอยู่เฉยยีคิมอยู่เฉย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่ซินเขาจับ
ขอจับนะครับ เออ นี่
ทุบไปทุบไป
นี่เลยอ่าไปไป
เรียบร้อยไม่ทันแล้วเราขึ้นรถหลอกขึ้นรถพี่ไปส่งเลยโรงพัก
อ่ามาขึ้นมา มาไป พาไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไปที่ฟ้าฟ้ามันจะเป็นรูปสัญลักษณ์จะได้เงิน
อ่า
เดี๋ยวพี่บอกก่อนว่าได้เงินเยอะแค่ไหน สมมุติ
โอ้โอ้
สมมุติเราเนี่ยไอ้ตำรวจมาจับพี่แล้วอะ <laughs> ชิบหาย สมมติเราจับตายเราจะได้เงินเยอะกว่าปกติประมาณ 1.5 เท่าครับ ประมาณนั้น
อ๋อ
เอ้ยจับเป็นเราจะได้เงินเยอะกว่าการจับตาย
ครับ
1.5 เท่า ยิ่งดาวเยอะเรายิ่งได้เงินเยอะครับสมมุติเราติด6ดาวเงี้ย แล้วเราโดนตำรวจจับ เนี่ยอย่างเนี้ยแล้วเราโดนตำรวจจับเนี่ยตำรวจก็จะได้เงินเยอะมากเลยประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับ
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกำลังอัดอยู่ครับใจเย็นนะเงียบๆก่อน
อ้าวตายเลยพี่ตาย
ใช่พี่ตายโดนพี่ติดดาวไงคือติดดาวเนี่ยครับยกตัวอย่างถ้าเกิดเราติดดาวเนี่ยในด้านของโจรเนี่ยจะไปอยู่ในคุกยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่วินาทียิ่งเยอะเท่านั้นนะครับสมมติเนี่ยผมติดหนึ่งดาวเนี่ยผมติดประมาณ20วิครับเราต้องยืนในคุกเนี่ยในคุกก็จะมีพวกเครื่องเล่นให้เล่นนะครับมีพวก
<laughs> อ๋อ
slot machine เสื้อผ้ามีเครื่องออกกำลังกายให้เล่น
โอ้ โคตรหรู
ประมาณนี้
หรูมาก
ใช่ใช่ใช่รู้รู้ครับรู้แต่ถ้าเกิดติดนานนี่โคตรน่าเบื่อเลยสามารถแหกคุกได้ครับให้เพื่อนเอามาฮอมารับในคุกได้หรือไม่ก็
เออ อ๋อ
ให้คนมาแหกคุกหน้าประตูเปิดประตูได้
แบบนี้มันต้องมีแก๊งสินะ ถึงจะ
ใช่ครับมีแก๊งแน่นอนครับมีการยึดแก๊ง
ทำกันเป็น ขบวนการ
สินให้สินเลือกตอนนี้สินอิสระและสินสามารถไปซื้อรถซื้อปืนไปเป็นทำอาชีพก็ได้อยากซื้อบ้านอยากทำอะไรบอกพี่มาเดี๋ยวพี่สอน
อ่าโอเคครับ
ให้สินเลือกดีกว่ามันมีเส้นทางเยอะครับมันเป็น
ตอนนี้ผมเป็นตำรวจอยู่โอ้เอาใครขี่ชนกู
ใช่ใช่หรือว่าสินจะเป็นตำรวจไปปล้นก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะเป็นโจรไประดมพลมาจับสิน
อ่า ผมเป็นตำรวจไอ้นี่ก็ได้ ตำรวจในคราบโจร
เราจะฆ่าโจรเดี๋ยวพี่ไปหาเถอะรถมอเตอร์ไซค์พี่อยู่นั้นปะ
<laughs> ไม่รู้ใครเอาไปแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ล็อกรถก่อน
อาชีพหายแล้ว
ไปเดี๋ยวไปหานะคนหนึ่ง
<laughs> ผมเดินเล่นอยู่แถวนี้
จะไปเป็นอะไรต่อ ไปซื้อรถไหมไปทำอะไรต่อไหมสอนคน
ไปซื้อรถกันก่อน เราต้องมียานพาหนะขับขี่
โอเคโอเค เราต้องมีรถครับใช่ใช่ไม่งั้นเราจะเดินไกลมากท่านผู้ชม
<laughs> แล้วคนนี้ใครเนี่ยเอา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  เอาทำไมพี่ยิงผมแล้วครับเนี่ยคนนั้นไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ
โจรสามารถยิงตำรวจได้ทุกเมื่อครับนี่แหละคือข้อเสียของ
โอ้สีแดงด้วยสีแดงเป็นอะไรนะพี่โจรใช่ไหม
ตำรวจ เป็นโจรครับเป็นโจรใช่ครับ
แล้วผมมีไม้กระบองอย่างเดียวผมก็ต้องวิ่งดิ
มันจะมีดาวมันจะมีดาว มันจะมีดาวอยู่ข้างหลังชื่อเวลาเราจะได้รู้ว่ามันติดกี่ดาวยิ่งดาวเยอะอะไรยิ่งได้เงินเยอะแล้วมันยิ่งอันตรายด้วยยิ่งยิงโจรยิ่งโจรยิงตำรวจเนี่ย
ผมมี โอ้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 มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วไปละไปละ
ดาวก็ยิ่งเพิ่มนะครับ ยกตัวอย่างเรายิงตำรวจตายหนึ่งคนเนี่ยเราทุบตำรวจเนี่ยเราเอากระบองหรือว่าอาวุธไปทุบตำรวจหรือว่ายิงตำรวจเนี่ยเราจะติดหนึ่งดาวถ้าเกิดตำรวจคนนั้นตายแล้วก็ได้2 ดาวขึ้นมาทันทีครับ
อ๋อครับ
ประมาณนั้นได้เงินเยอะนะ
ตอนนี้มันผมตายแล้วครับ
เดี๋ยวบอกวิธีการ mark ผู้เล่นติดดาวให้ไหมกด F5 ถ้าสิน
<laughs> เดี๋ยวผมกำลังเกิดใหม่กด F5 ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยว ครับมันจะมีบอกเลเวลโจรเลเวลตำรวจอยู่
อ่า โอเค
แล้วกดคำว่า pin all หรือไม่น่าจะเป็น pin all ครับ pin all
พินอตก
PIN
อ่า
มันก็จะเป็นธงแดงๆขึ้นมา
เจอละมีธงเต็มเลย
นี่แหละคือนี่คือหน้าที่ของตำรวจก็ไปจับมีปืน
โอเคครับ
นู่นนี่นั่น โอเคเดี๋ยวพี่ไปนั้นก่อนพาไป
เออ
อะไรนะไปสถานีตำรวจไปดูอาชีพตำรวจมีอะไรมั่งอย่าบีบแต่อย่าบีบแต่จี
โอเค
ขึ้นได้ไหม
จีแล้ว
ลืมไปล็อกรถแป๊บนึงกดล็อกก่อนขึ้นมา
ไป
เดี๋ยวสถานีตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยลืมละโอเคสถานีตำรวจอยู่ทางนี้ สถานีตำรวจจะมีหลายอาชีพตำรวจมากครับมีอาชีพตำรวจสืบสวนตำรวจจราจรเนี่ยตำรวจจราจรเนี่ย
อ่า
มันจะมีพิเศษก็คือเราจะมีกล้องหนึ่งอันแล้วถ้าเกิดเรายืนอยู่ข้างทางเนี่ยผู้เล่นที่ขับเกิน100เนี่ยเราสามารถถ่ายรูปได้
โอ้ เราถ่ายรูปได้ไหม อ่า
ถ่ายปุ๊บเราก็ได้ 2,000 ถ่ายปุ๊บเราก็ได้ 2,000
7K อาชีพเสริม
<laughs> ตั้งด่านได้ครับมันจะเป็นแบบ เขาเรียกหนามอ่ะหนามที่มันเอาไว้วางตรงถนนอ่ะ
<laughs> นี่มันวิธีรวยชัดๆถ่ายปุ๊บ 2,000
ใช่วางไว้ตรงถนนถ้าเกิดโจรที่ติดดาวขี่ผ่านหนามก็จะระเบิดยางมันประมาณนี้
อ่า
เราก็จะจับได้ประมาณนี้ถ้าเกิดไปเยอะนี่
ถึงละ
เหมือนตำรวจไทยเนาะ
เหมือนเลย
<laughs> เนี่ยครับเข้าไปด้านในนี้มันจะมีบอกอยู่ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ว่าถึงจะเป็นได้
<coughs> อ่า
นี่คือขั้นต้นของตำรวจนะนี่อธิบายขั้นต้นของตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรถแล้วก็จะมีรถพิเศษนะครับรถพิเศษของอาชีพนู้นอาชีพนี้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่าคือตอนถ้าเกิดเราเป็นตำรวจ
รถตำรวจมีไหม
นี่มีเปลี่ยน skin ได้นะ
อ่ะเข้าไปไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่ายังซื้อไม่ได้
แค่นั้นแหละ กด Z กด Z ครับกด Z กด Z มันจะมี Z ด้านล่างขึ้น
แซด ไม่เห็นมี <laughs> ไม่กดแล้วไม่ขึ้นอะไร
ไม่ขึ้นอะไรเหรอเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ
เออ
พี่ต้องไปเปลี่ยนอาชีพมาทดลองก่อน สักครู่นะสิ
อุ้ยรถตำรวจ
จะเป็นตำรวจกันไหม โอเค
เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว คันละ 5,000
ได้ไหม นั่นแหละ มันถูกครับถ้าเกิดเป็นปกตินี่ราคาแพงมากเลยนะรถเก๋งอ่ะ5,000นี่ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวหรือไม่จักรยานได้คันหนึ่งครับ5,000
ผม อ๋อ แล้วผมมีเงินเท่าไหร่วะดูตรงไหนอ่ะ
ดูด้านบนขวามันจะมีหลอดเลือดกับชุดเกราะ
โอ้ 120,000จัดเลย
แล้ว เนี่ยราคา300,000เนี่ยรถดีมากเลย Police Inferno Infernus Infernus Inferno อะไรล่ะ
เออ
นะฮะ
ผมเอามาก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธ สำหรับตำรวจ
มาแล้ว ผมได้รถแหละ
นี่แหละสวย ไหนอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
นี่อยู่
อ๋อรถตำรวจ ได้กดล็อกรถก็กดทับแล้วก็ LOCK ครับมันจะเป็นรูปกุญแจด้านล่างขวา
ทับ LOCK
กด T ก่อน
ล็อก
เดี๋ยวรอสินสักครู่นะฮะ
มาแล้ว
โอเค
แฮ่ คลิปอาจจะตัดบางช่วงบ้างนะครับพอดีว่า ลองใช้โปรแกรมอื่นนะครับโปรแกรมที่ใช้ประจำใช้ไม่ได้ มา
ซื้อปืนยังซื้อปืนกันตรงนี้
ตรงไหนอะที่เดิม
ใช่ใช่ตรงราวใกล้ๆที่ซื้อรถ ตรงนี้อันนี้เหลืองๆนี่เหลืองๆนี่อันนั้นมันรถ
เอาแป๊บแป๊บ อ๋อตรงนี้
ตอนนี้คนอาจจะน้อยครับนี่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับย้ำว่าต้องมี skill การใช้ภาษาอังกฤษนิดนึง
โอ้
ถ้าเกิดเป็นคนไทยล้วน
3 เหรียญเอาวันไหนดีอะ
ๆถ้าเกิดพี่บิวตัวอย่างถ้าเกิดปืนที่เรามีแล้วเราจะซื้อกระสุนได้ครับ
อ๋อผมไม่มีอะไรเลย
ถ้าเกิด แม่เราจะมีขั้นแรกเราจะมีนั้นให้ก่อนถ้าเกิดจะไม่ผิดจะมี MP5 ให้ก่อน
หก เออ
ปืนที่ซื้อกระสุนได้แสดงว่าเรามีปืนแล้วปืนที่ซื้อได้แสดงว่าเรายังไม่มีปืน แต่ปืนที่เราซื้อไม่ได้
ผมชอบสายเร็ว
MP5 เราจะมีให้ก่อนเลยเริ่มแรกถ้าเกิดจะไม่ผิดนะใช้ MP5 ก็ได้นะครับพี่ว่าแรงดี
อ่า
ซื้อลูกกระสุน MP5 มาสัก50บาท50ลูก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เยอะนะครับ 50ลูกนี่มันไม่ได้แค่50นัดนะ
กดรัวๆ
save เรื่องตังค์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไปซื้อรถกันอีกเรามีรถแล้วนี่
มัน ทำไม
ใช่ใช่เรามีรถ
MP5 ทำไมมันขึ้นสีแดงๆอะไรไม่รู้
ตังค์มีไหมล่ะ
ตังมีอยู่120,000นี่ปืน โอ้โห
นั่นแหละคลิกขวาใช้ได้เลยคลิกขวาเล็งก็ใช้ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นอย่าง
โอ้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 ลั่น
ชาวบ้านเนี่ยอย่าง
ลั่นเลย
ดังแรงไหมคุณ
เออ ลดเสียงเลย
ไป
โอเค ไป ไหนพี่อยู่ไหนแล้ว
ไม่มีคนขึ้นรถกูชิบหายอย่าเอารถกูไป ไม่
What the fuck อ้าว
เดี๋ยวพี่เสกรถกลับมาก่อนโอเค เดี๋ยวพี่ล็อกรถแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเชิญสินเข้าเป็นเพื่อนนิดนึง เอ้าเอ้ยกีลงไปก่อนดิสินอยู่ไหนเนี่ย โอเค
อยู่หน้าโรงพัก
เอาเสกรถมาเดี๋ยวพี่สอนไปอันนั้นเอ้ยขึ้นรถพี่ก็ได้มากด G กด G
อ่า ไป
มีโจรตรงไหนมั่งมีโจรตรงไหนมั่ง
อุอุ
พี่
อุกดแล้วไม่ขึ้น
ออกก่อน ไม่ขึ้นเหรอ
อ่า กดแล้วมันไม่ขึ้น
G
มาแล้วไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
รู้สึ
เสียงดัง
กยิงกันหนวกหูมาก กดเดี๋ยวพี่ลืมบอกไปกด F5 ใหม่มันต้องติ๊กคำว่า about one star ด้วยครับ about one star
โอเค ติ๊กละ
แล้วก็กด pin all
กดแล้ว
นั่นแหละฮะมันจะมีรูปเห็นไหมรูปธง
เยอะเลย
นั่นแหละฮะคือจบที่เราให้เราไปจับ รถมันเป็นอะไรเนี่ยยกล้ออย่างเดียวเลยแรงเกินด้วยไง
รถมันแรงรถมันแรงเกิน
ลองสินลองให้สินขี่ฮะ
อืม
เบรกไม่อยู่โอ้โหรถแรงมาก ขี่ไปข้างหน้าแล้วไปจับตรงไหนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วยยิง
อ่ะไป
ไปเลย
โอ้โหธงมันเยอะมากต้อง
นี่ธงสกอตนี่ก็ได้นะไปเอารถเนี่ยทางซ้ายเนี่ย เห็นไหม
ทางไหนนะ ทางนี้
นี่ครับข้างหน้าเนี่ยทางซ้ายซ้ายซ้ายในแมปเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันธงแดง
ด้านล่างด้านล่าง
ลายสกอตเห็นปะตรงตำรวจอยู่อะ อะไรตรงไปตรงไปไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ถอยก่อนถอยก่อนพี่บอกให้ตรงไปนั่นแหละ
โอ้โหรถมันแรง
ตรงไปแรงว่า
โคตรแรง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมรถตู้รถตู้อะรถขนเงินนู่นน่ะนู่นนู่นหลังนู่นนู่น
ไหนวะ
ขวารถถอยก่อนถอยก่อน
แม่งมึน
ขี่ยากว่ะ
โคตรยากเลย
อะไรตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โห
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยเราต้องมาขนรถคันนี้ครับไปส่งที่อันนี้ไปส่งที่สถานีตำรวจเนี่ยเรามาคุ้มกันรถถ้าเกิดเราอยู่ในเขตเนี่ยมันจะมีด้านล่างขวา
อ่า
ให้เราคุ้มกันรถคันนี้จะขี่ไม่เกิน40ครับเราต้องคุ้มกันไม่ให้โจรมันมายึดถ้าเกิดโจรขึ้นเนี่ยจะเป็นสีแดงเนี่ยแถบข้างบนจะเป็นสีแดง
โอเค โอ้โห
ได้เงินเยอะนะครับให้เรามาคุ้มกันไว้
ทำไมมันขี่ช้าจังวะ
มันขี่ได้แค่40ครับ
โอ้
ให้เรามาคุ้มกัน ประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดเงิน ที่ถ้าเกิดเราออกไปจากการคุ้มกันอย่างเงี้ย เราก็จะได้เงินนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดรถมันไปส่งสำเร็จอะนะเราโส่งมาแค่นี้ได้แค่ไหนก้าวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยากได้เงินเยอะๆเราก็
โอเค
เนี่ยอยู่ในเขตของมันไว้เยอะๆสามารถมุดเข้าไปในรถมันจะกันกระสุนได้นะ อันนี้เป็นคนไทยนะครับเนี่ยคนไทยที่ขี่บนรถนี่ชื่อเทพซ่า
โอ้ อ๋อ นึกว่า AI ขับ
เทพ 77
จริงๆไม่ใช่ไหม
คนครับคน
<laughs> เฮ้ยพี่เร่งหน่อยพี่เร่ง
มันขับได้แค่นี้
<laughs> พี่ <laughs> โอ้เงียบเลย โอ้ ทำคนเดียวใช่ทำคนเดียวได้ใช่ไหมครับเนี่ยภารกิจแบบนี้
ทางขวาทางขวาลง ได้ครับได้ทำคนเดียวนี่ต้องนี่โจรมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีหฮอมาแล้วเนี่ย
อ๋ออ่ะ แล้วปืนผมปืนผมหาย
เตรียมบวกเตรียมบวก
เอาปืน เอาชิบหาย
ปืนหมดเปล่า
เอาเฮ้ย
ปืนหมดปืนหมด
ยิงไปนัดเดียวเองนะ
ยิงยิงยิง
ผมไล่ไล่ไล่ตีไล่ตี
ไล่ตีไล่ตีไล่ตี
โอ้ fuck fuck สวัสดีพี่สวัสดีนี่ นี่ นี่นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
ชิบหาย
ตายแลกกันตายครับโจรกับตำรวจแลกกันตาย
โอ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย
โอเคนี่เราจะเกิดใกล้ๆนะฮะถ้าเกิดเป็นโจรถ้าเกิดเป็นตำรวจเราก็เกิดโรงพยาบาลครับถ้าเกิดเป็นโจรก็เกิดในคุกนะ
เอา นี่ โอเค มาผมฆ่ามันเรียบร้อย
มาเร็ว
ผมตีมันตายเลย
<laughs> วันนี้ <laughs> ตีมันตายเลยอะ
<laughs>
<laughs> คนไทยนะเมื่อกี้คนชื่อทีม
เออ
GM อ่ะ
ผมไม่รู้อะ
เนี่ยฮะตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงพยาบาลเหลืองๆนี่เหลืองๆวงกลมวงกลมวงกลมกลมอะฮะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละมันจะสามารถรับอาชีพได้ เป็นที่รับอาชีพของชาวบ้านนะครับ
อ๋อโอเค
ของผมอาจจะมีเสียงไมค์แตกเล็กน้อยนะผมก็ไม่รู้ว่าโปรแกรมแฟบมันเป็นอะไรในทอล์กไม่แตกใช่ไหมไม่แตกใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่แตกไม่แตกครับ
ดีละดีละจะไม่ได้เข้าคลิปคนอื่น
ฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยคนไทยฮะคนไทยรวมใจครับตอนนี้
โอเคมาช่วยกัน
เนี่ยออน0
โอ้โห
ชั่วโมงกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs>
มันจะมีชั่วโมงบอกถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่จะมีชั่วโมงขึ้นบนหัว
โอเค
ถ้าเกิดออนครบ10 ชั่วโมงมันก็จะไม่มีละมันดูเป็นความนิวบี้มากเลยอ่ะ
อ่า อู้อุ้ย ไอ้นี่บินบินเป็นโดรนส่องโจร อันนี้สายส่อง
สามารถตั้งค่าสามารถใช้ jetpack ได้นะพิมพ์ทับแล้วก็
อันนี้
jetpack
อ๋อโอเค ไม่เป็นไร ผมขอเดิน ไปกับรถเนี่ย
แล้วก็เดินใช่เดินมันจะได้เงินครับถ้าเกิดเราไม่เดินเราก็จะไม่ได้
อ้าว ผมเดินมันเร็วกว่ารถอีกนะแล้วนี่มาผิดทางเลยพี่
มันขี่ไปไหนเนี่ย
<laughs> มาผิดทางหรือเปล่า
<laughs> เอาผิดทางเฮ้ยไปไหนเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา วินวอล์กเลยเนี่ย เอาเอา
เด็ด
เอา เปลี่ยนคนขับไหมพี่สงสัยเมาเนี่ยเปลี่ยนคนขับไหม
ขึ้นไปขี่แทนได้ไหมเนี่ย อ๋อถ้าเกิดยิ่งวนนานก็ยิ่งได้เงินเยอะถ้าเกิดเราอยู่ในเขตนานก็ได้เยอะแต่ถ้าเกิดมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะถ้าเกิดรถไม่ไปส่งถึงที่รถมันก็จะหายไปเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับแล้ว มันมีเวลาจำกัดไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีมันไม่มีเวลาบอกมันไม่มีเวลาบอกครับมันไม่มีเวลาบอก
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดไปส่งช้านี่ก็จบนะฮะ
จัดไปไฟกระพริบ อีกนานแค่ไหนกว่าจะถึง
ตัดไปตอนที่รถส่งเสร็จก็ได้นะครับนี่มาทำภารกิจให้ดูก็ได้เดี๋ยวมันจะได้ดิสเต็ม
อ่าอ่า อ่าไป ใช่
เดี๋ยวซ้ายเร็วเดี๋ยวซ้ายเร็ว
อ๋อ อุ้ย คนนี้หมวกสวยนิโลหิตเปล่าวะเนี่ย
นี่ที่ อันนี้ทหารนะครับเนี่ย
โอ้ สวัสดีครับพี่ทหาร
เอ้ยไม่ใช่อันนี้เหลืองๆนี่เป็นชาวบ้าน
อ๋อนี่
ไอ้เสื้อเทาๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทหาร
อ๋อขี่รถมาส่งที่ป้อมตำรวจ
ใช่ใช่ครับแล้วเราไปลงไปด้านล่าง
แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง แล้วนี่ <laughs> คันนี้ทำไมเนี่ยโอ้
<laughs> มาช่วยดัน
นำขบวน
มาวิน BZ007
<laughs> บอกว่าให้รีบไปหน่อยเอ้ยนี่เสร็จ แล้วอ่ะ
Go go ยังฮะ เอ้าไม่ไปเหรอ ไปดิไปดิ
อ้าว อ้าว อ้าวเจ๊ง <laughs> รถเจ๊ง
ลงมาในนี้ลงมาในนี้
นึกว่ารถเจ๊ง อ่ะไปลงลง สงสัยมึงขับครั้งแรกไหมเนี่ย
เอา on 5 ชั่วโมงอะไม่แตกต่างจาก sin เลย
อ๋อ <laughs> โอ้
คือเกมนี้ถ้าเกิด AFK ไว้ถ้าเกิดทิ้งตัวไว้จะไม่นับชั่วโมงครับเราต้องเล่นไปเรื่อยๆ
ถ้าเราทิ้งไว้ตัวละครมันจะอยู่ไหมหรือว่าไม่อยู่
อยู่ครับอยู่แต่มันไม่นับเวลาที่เราเล่นครับมันจะเข้าเป็น
มันจะ อ๋อ
AFK ทันทีเลย
มันจะยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่งั้นมันจะ ใช่ใช่ เราทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยมันจะไม่นับเวลาเล่นไง
คนอื่นยิงได้ไหมไม่ได้
ยิงได้ครับยิงได้
เอาชิบหายแล้ว
แล้วไปอยู่ใน safe zone มันจะมี safe zone ให้อยู่
อ๋อ
มีทุกที่มีทุกที่โรงพยาบาลทุกโรงก็เป็น safe zone หมดเลย
อ่ะไหนอ่ะไปดิเฮ้ย ชื่ออะไรแกงเขียวหวานเหรอไม่ใช่แกงอะไรวะ
แก๊งพี อะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้จะได้เงินแล้วฮะเราเข้าไปตรงนี้เราจะได้เงินแล้ว
อ่ารับเงินรับเงินโอ้โหเงินทะลักเลยโอ้โห mission พีท
นี่ฮะเราก็ได้เงินเห็นไหมได้เท่าไหร่
โอ้โหได้หมื่นกว่า
พี่ได้20,000
14,000ได้มั้ง
โอเคเนี่ยมันจะเป็นเลเวลป่ะ
อ่ะ ไปไหน
ต่อไหมหรือว่ายังไง
อ่ะตัดก่อนก็ได้
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ
part หน้าครับเดี๋ยว
แฮะ
เราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อง
<laughs>
sin แล้วก็ GHM gamer ผมด้วยนะครับพี่บอลนะครับผม
อ่าอย่ากดใน GHM gamer กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวน้อง sin เขาสอนลง
อ่า
mod นะถ้าเกิดใครอยากไปดูพี่ไม่ได้สอนนะครับช่องพี่รีวิวอย่างเดียวเพราะพี่ขี้เกียจ
<laughs>
เพราะ Windows 10 มันอัดหน้าจอไม่ได้ครับมันเป็น
อ่า
Windows ใหม่เนาะโอเค
ก็
อย่าลืมครับ
ฝากก่อนแล้วกัน ก็คลิปอาจจะตัดบ้างนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ไปอัดแล้วได้มันเต็มนะฮะอาจจะต้องไปดูคลิปเต็มจากพี่บอลนะครับ
ใช่ครับใช่
นะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณน้อง
โอเค บ๊ายบายครับถ้าอยากให้เล่นกันอีกก็เม้นต์นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วย
sin ด้วย
บาย
ใช่ครับ บ๊ายบาย
แฮ่